วันนี้อยู่ที่ ลานยะโมครับ รอเจ้าลุงมา วันนี้เห็นว่าจะไปกินอะไรกันนะ แต่ก็ไม่มาสักที เมื่อไหร่จะมาก็ไม่รู้ เอ้านั่นไงมาพอดีเลย เอ้าว่าไงคุณ
เรียกมาเลยนะเนี่ยติดธุระอยู่
นะ เหรอ
เออ
เอาวันนี้ไปอะไรเนี่ย ไปไหนเนี่ย
ก็กินข้าวไงเรานัดกินข้าว
กินข้าวเหรอ
อืม
เออ กินที่ไหน กินอะไรยังไง
กินแซลมอน
แซลมอนอะไรมีตังค์อยู่200เนี่ย
กินได้
ขี้โม้แล้วคุณน่ะ
ชอบว่าเขาว่า
ขี้ ชอบขี้โม้มีตังค์อยู่200จะไปกินแซลมอน
ชอบว่าเขาว่าเขาขี้โม้ไม่มันกินได้จริงๆ200ก็กินเหลือ
เหรอถามจริง
เอาอย่างซูชินี่ก็10 บาทแล้วแม่มันก็กินได้ว่าแซลมอน
อ๋อซูชิก็คือมีข้าวแล้วก็มีแซลมอนแปะอยู่แค่นั้นใช่ไหม
เอออย่างนั้นก็ได้
เออก็เรียกว่าแซลมอน
ก็แซลมอนเฮ้ยแต่ไม่ใช่เราจะกินยิ่งกว่านั้น
อ๋อเหรอ
เราจะไปกินยำแซลมอน
แต่มีตังค์อยู่แค่200นะติดตัวเนี่ย
ไม่เป็นไร
นะ
เดี๋ยวล้างจานเอาก็ได้
<laughs> จะบ้าเหรอ จะบ้าเหรอ
เอา 200ก็กินเหลือไงแล้วหนูก็มีอยู่200ก็รวมกันก็400พอดี
อ๋อโอเคโอเค
เออกินได้คิดจะกังวลอะไรมากมาย
ได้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 นะ
เดี๋ยวพาไปดู
แล้ว
เดี๋ยวแต่พี่น่ะขับรถไปนะ
อ๋อเขาขับใช่ไหม
เออหนูไม่ขับหรือให้หนูขับเอาไหม เปลี่ยนปะ
ไม่ต้องนะ <laughs> ไม่ต้องขับ
เปลี่ยนนะ <laughs> เดี๋ยวอันนี้แล้วก็มีแมสด้วยเนี่ย
มี
มีใช่ไหมโอเค
เออ
เดี๋ยวเราไปกันเพราะว่าถ้าไม่มีแมสเนี่ยเขาไม่ให้เข้า
อืมไม่เข้าก็ไม่เข้า
เอาแล้วจะกินยังไง
เออก็ไม่รู้ <laughs> ฮัลโหล
ฮะ
ตอนนี้อยู่ไหนจ๊ะ
เราอยู่ที่เจแปน
อ๋ออยู่เจแปน
อยู่ญี่ปุ่น
<laughs> จริงเหรอ
เนี่ยฤดูซากุระบานพอดีเลยเดี๋ยวเราก็จะไป้นั่งกินน้ำชาแบบว่าชามัทฉะกัน
โอ โห ไหนดู
ล้อเล่น
ไหนดู <laughs> ดอกซากุระดิ
เต็มไหมซากุระ
โอ้โห เอาดีๆเอาดีๆตรงนี้คืออะไร
อ๋อนี่มันเป็นถนนเส้นหนึ่งก็คือเป็นอยู่แถวอะไรอะถนนชลประทาน
อ่า
ตรงนี้จะเป็นทางจักรยานที่เขาเอาต้นซากุระปลอมอะจะบอกซากุระปลอมมาไว้ซากุระปลอมมาตั้งไว้เพื่อสร้างบรรยากาศแล้วก็บรรยากาศที่เหมือนมากเหมือนญี่ปุ่นสวยมาก
เออ
ใครอยากจะมาถ่ายรูปแล้วก็กินกาแฟนะก็มาที่นี่ได้เลยนะแนะนำ
เออเขาเรียกชื่อร้านอะไรฮะ
ถ้าไม่รู้ ฮิปคอฟฟี่แอบดูนิดนึงจำไม่ได้
อ่ะไหนบอกกินแค่200 บาท
ก็200
200เลยนั้นมาคาเฟ่นะเนี่ย
200เซฟวัน
200ที่เซเว่น แสดงว่านี่ไม่ได้อยู่ในงบ200ใช่ไหม
อันนี้จริงๆเราไม่ได้ตั้งใจมานะเนี่ยแต่ว่า
เห็นว่ามันเป็นทางผ่านน่าสนใจมั้งเถอะ อืม ที่นี่
ก็อยากลองไหมอ่ะ
ที่นี่ก็โอเคนะร้านอาหารก็ไม่แพงมาก
ก็ถือว่าจับต้องได้
แล้วก็บรรยากาศร้านมีตู้ปลาให้ดูด้วย
นั่งดูมันทั้งวัน
เออก็ดูเพลินดี ถ้าใครอยากมา กินอาหารในคาเฟ่ก็แนะนำร้านนี้ครับชื่อร้านอะไรนะ
Hip Coffee
Hip Coffee
HIP
แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่
ร้าน
ตลาดเซฟวัน
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวเรา จะไปหาของกินข้างในนี้แหละว่า มันจะมีอะไรกินบ้างในงบ200คนละ200 บาทใช่ไหมรวมกันเป็น 400
ใช่ 400
นี่เดี๋ยวควักตังค์ให้เลยเนี่ยอาถือดิ
อ่ะถืออะไรถือกล้อง
ถือกล้องเลย เนี่ยเราควักตังค์ให้เลย200 บาทเนี่ย
นี่ต้อง
ป๋าให้น้องนะจ๊ะ ป๋าให้หนูนะจ๊ะ200 บาท
โอเคหนูไม่ทอนนะคะพี่ มีสตันเงียบไปจัก เงียบเมื่อกี้เงียบอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเงิน400 บาทที่เราจะกินกัน2 คนเนี่ยจะได้กินหรูหราหมาเห่าขนาดไหนนะ
เย่
ไปกันเถอะเพื่อไม่ให้เสียเวลา
ปะ
ยูฮู
มากินเบอร์เกอร์ เอาเบอร์เกอร์หมูชิ้นหนึ่งค่ะ เอาอะไรไหม อืม เอาอะไรเพิ่มอีกอ่ะ
อ้าวแล้วแต่ดิ
เอาเพิ่มเป็นชีสแผ่น ค่ะ ร้านนี้เป็นเบอร์เกอร์สด เบอร์เกอร์ทำสด
เบอร์เกอร์ homemade
ใช่ นี่ไงเขามีกระทะนี่
อือฮึ
ทำสดเลย
ก็ราคาเท่าไหร่ครับ
ก็ตามราคานี้แหละ เราสั่งเบอร์เกอร์หมู39บวก10 บาทก็เป็น49 บาท
จริงๆหมดไปเท่าไหร่แล้วครับวันนี้
49 บาท
49 บาทแล้ว
จ้า เอายำแซลมอนค่ะ ปลาร้าไหม แซลมอนปลาร้าไหมคะ ค่ะ
อ่ะ ตอนนี้ร้านอะไรครับ
ร้านยำ
อันนี้สั่งอะไรไปเนี่ย
<laughs> ยำแซลมอน
โอ้ยำแซลมอนด้วย เห็นบอกอยากกินแซลมอนใช่ไหม
ใช่
อ๋อร้านนี้สินะ นี่ชื่อร้าน ดีๆปูไข่ดองนะครับ
กินประจำแหละร้าน
โอ้แซลมอนสดมากครับ ได้แล้ว
นี่ 100แซลมอน
โอ้โห ได้กินสมใจแล้วสินะ ไปกันต่อฮะหมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เป็น149
149 บาทแล้วยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะ
ยัง
เออ
200อยู่ในงบ200อยู่นะเนี่ย
ใช่ วันนี้เราจะกินกันแบบ
251 บาท
เออ
กินอะไรเพิ่ม
ไปดูดิ <laughs> มีของกินเยอะนะฮะตลาดเซฟวันเนี่ย
เฮ้ยขนมปังร้านนี้อร่อยมากแบบกินตอนนั้นแล้วแบบมันหอมอ่ะ
อ๋อของหวานใช่ไหม่
ใช
ไปดูสิร้านอะไรครับ
อร่อยอร่อยได้อร่อยอร่อย
ปังยูเตาถ่านนะครับ
เอาไส้อะไรดี
ให้คุณเลือกเลยฮะ
เอ๊ะเมื่อกี้เราก็ย่างเตาถ่าน
ครับตอนนี้เราไปหาเครื่องดื่มกัน
ใช่ค่ะ เรากำลังจะหาน้ำดื่มกันอย่างเช่น
ได้ของคาวได้ของหวานแล้ว
น้ำเครื่องดื่มจ้า น้ำส้มนั่นเอง
โอ้น้ำนางเอกนี่เอง
ใช่เราเป็นนางเอก
<laughs>
นี่ร้านซูชิก็น่ากิน
ตลาดนี้มีแต่ของน่ากินนะ
ใช่ ตลาดเซฟวันที่ ไม่ค่อยจะ save ตังค์เราเท่าไหร่เพราะเรา
<laughs> ตลาดเซฟวันที่ไม่ค่อย save ตังค์
เออ
<laughs> เออชอบชอบชอบ
เอา
เจอแล้วฮะน้ำส้มนะฮะ
เอาคนไหนดี
เอาขวด
กดได้ขวดใหญ่เอ้ขวด20 บาทไหม
อืมอืม
เอาค่ะเอาสองค่ะ ค่ะได้ เอาสองขวดเลยค่ะ เดี๋ยวกินไม่หมด ตอนนี้เราไปอยู่ที่219 บาทแล้ว
219 บาทเกินครึ่งทางแล้ว
ใช่ บาทนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ร้อยซูชิเปิลคุณซื้ออะไรเธอ
นี่เราอยากกินนี่มากเลยซูชิอ่ะ
ซูชิพ่นไฟเหรอ
ซูชิพ่นไฟอ่ะ
มันเป็นยังไง
ไปดูกัน
อ่ะ
นี่
นี่
ร้านไหน ร้านนี้ปะ
ร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกันนะ มาถึงร้านนี้ครับร้านอะไรเนี่ย
เอาเป็น5ไม้อุ่นให้ด้วยได้ไหมคะ มากินประจำร้านนี้
ดึง เท่าไหร่แล้วจ๊ะ
61 บาท
เหลือ61 บาท
ใช่
โอ้ ยังได้อีกครับยังได้อีก
ยังได้ ยังไม่อิ่มเลย แค่เท่านี้ยังไม่อิ่มอ่ะ
จริงเหรอ นี่เยอะมากเลยนะเนี่ย
นี่มันน้อยมากเลยนะ
เป็นไงบ้างครับ
นี่ ก็อย่างเนี้ย
สำหรับอาหารที่เราเห็นกัน <laughs> น่ากินไหม
เยอะแยะมากน่ากินมาก
เออนี่แนะนำนะฮะ
จะบอกว่าเงินยังเหลืออยู่นะ60 บาท
ยังเหลืออีกเท่าไหร่ครับ
60 บาท
60 บาทแล้วจะเหลือไว้กินอะไรฮะ
ส้มตำถ้าไปทัน
สุดท้ายส้มตำนะฮะเดี๋ยวแต่ว่าไม่ใช่ที่นี่นะเราจะไปกินอีกที่หนึ่งนะ
ไม่รู้ติดใจอะไรที่นู่นแต่ว่าน้ำปลาร้าเขาอร่อยอะชอบ
ใช่ใช่
นี่
วันนี้เรากินของที่นี่ให้หมดกันก่อนนะ นี่แซลมอนนะ
นี่ ที่จริงมีช้อนนะเอาช้อนไหม
อืม
ไม่
อืม อืม อร่อยอร่อยอร่อย
มันใช่เลย
ยอดเลยฮะ อืม
อู้ นะ
ชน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 
เอ อืม
เราบอกว่า อาหารที่เซฟวันนี่ก็ อร่อยนะครับ มีอาหารอร่อยๆเยอะ แล้วก็เป็นอาหารที่ค่อนข้างราคาถูกนะ สำหรับคนที่มาเดินตลาดแล้วก็อยากกินอะไรง่ายๆในราคาที่มันไม่แพงมากนะ
อืม
ก็แนะนำที่ตลาดเซฟวันจังหวัดนครราชสีมานะครับ เพราะว่าที่นี่มีอาหารให้เราได้เลือกกินเนี่ยเยอะมากเลย
ใช่หลากหลายมาก ไม่ว่าคุณจะชอบแบบสไตล์เกาหลีฝรั่งหรือไทย แล้วก็อาหารเป็นแบบว่าสไตล์แบบยังไงอะ แถวอาหรับอาหรับหน่อยอะแล้วก็มีเคบับอะไรเยอะแยะ
ใช่ใช่ใช่ อืม
เป็นไง
อืม
เป็นไงบ้างไม่พูดอะไรเลย
อร่อยนะ
เออตาไปสระอีแล้ว
อืม
อืม
คือ ช่วงไม่มีตังค์ก็อยากกินมานานแล้วไง
อืม
<laughs> อร่อยฮะวันนี้สมใจอยากแล้ว
สานฝันให้เด็กนะคะ
<laughs>
<laughs>
ไหนคำหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่ง
อีกคำหนึ่งอ่ะอีกคำหนึ่ง
คำหนึ่งคำหนึ่ง
คำหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่งหรือคำเดียว
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
<laughs>
ไอ้ก็ไม่ใส่
ยา
ไอ้ก็เป็นมันตา พูดอะไรวะ กินแล้วนะ
อ๋อหอม
อือหือ
เป็นไงสมใจอยากไหม
อืม อร่อย อร่อยจริงคุณต้องลองว่ะ
อร่อย อร่อยปกติเหรอ อืม ต้องวางวาซาบิใช่ไหม
ใช่แล้ว
ก้อนใหญ่มากเลย
วางวาซาบิไว้ด้านบนฮะ
ไหม หล่นอ่ะโอเค วืบแล้วก็ซอส
แล้วก็จิ้มซอสนิดนึง
ซอสรู้สึกว่าซอสหายอ่ะ ขออนุญาตเหยาะนะคะ
ซอสเอาไว้ด้านล่างเลยครับไปจิ้มด้านล่างเออ
อ้าว แกะด้านล่างโอเค เรียบร้อย ปากเราไม่ใหญ่นะคะเพราะว่าเราไปนอก
นี่ งับ อืม อร่อยไหมล่ะ โอ้โหไม่พูดไม่จา <laughs> พูดไม่ออกเลยทีเดียว
เดี๋ยวติดคอ
<laughs> อร่อยใช่ไหมล่ะ
อร่อยอร่อยมาก
สุดยอดมากฮะ นี่แค่นี้ก็เป็นความสุขเล็กๆของเราแล้วฮะ
อร่อยมาก
นะเดี๋ยวเราไปนั่งกินกันเถอะเดี๋ยวเสียเวลาเลยตอนนี้แบบไม่ไหวแล้ว ขอกินหน่อย
พี่ถ่าย พี่ถ่ายไปนะเดี๋ยวหนูกินให้พี่ดูก็ได้
เฮ้ยจะบ้าเหรอเฮ้ยขอกินด้วยเด้ คัดคัดคัด
เป็นไง
อิ่มครับ อิ่มมากแล้วตอนเนี้ย
ไปกินอะไรต่อไหม
ไม่รู้ดิไม่กินแล้วมั้ง สรุปว่าเงินเหลือนะ
เหลือ60 บาท
เออ
ใช้ไป340ก็
340
ตกคนละ170 บาท
เออ
อืม
170 บาทนะครับไม่ต้องไปซื้อของแพงแต่เราก็ได้กินอาหารที่ อร่อยแล้วก็คุ้มค่านะ
อืม
ที่ตลาดเซฟวันนี่นะ เออ
ใช่
ก็ใครจะมากินของอร่อยราคาถูกก็มาได้ที่นี่นะครับตลาดเซฟวันจังหวัดนครราชสีมานะ
อืม ใช่
อืม
น่ะอิ่มเลยตอนแรกว่าจะไปกินส้มตำเจ้านั้นแต่ว่า ไม่ไปกินละ <laughs> ไม่ไหวเนี่ยเสียงลือ
อืม ทุเรศจริงๆเลย
<laughs>
ไปเดี๋ยวเรากลับกันเถอะได้เวลากลับกันแล้ว
เคเค ปะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
อ่าแล้วที่เหลือ60 บาทล่ะ
นะ
ที่เหลือ60ล่ะ
เอารถไฟจะออกแล้วครับ รถไฟจะออกแล้ว
<laughs> ทำเป็นไม่ได้ยิน
เดี๋ยว
โอเคปะไปเถอะเดี๋ยวไปเดินดูพริกกันว่ามีพริกทอดไหมเห็นอยากได้ไหมนะ
พริกทอดใช่ไหม
เออ
เออใช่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 ไปดูพริกทอดกัน
อ่ะไป
บ๊ายบาย